สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเว็บสำนักเครื่องมืออุตุนิยมวิทยานะครับ ก่อนอื่นนะเราก็พิมพ์ครับ URL นะครับ www instrument.tmd.go.th instrument.tmd.go.th นะครับ หน้าตาเว็บก็จะได้เป็น ดังนี้นะครับ โดยโครงสร้างของเว็บก็จะมี โลโก้แล้วก็ ชื่อสำนักนะครับ มีแคตตาล็อกนะครับ แคตตาล็อกข่าวกิจกรรม สาระความรู้ ผลงานของหน่วยงานนะครับ ก็แคตตาล็อกดาวน์โหลด คลิปวิดีโอ อันนี้เราเพิ่มได้นะครับ แคตตาล็อกเพิ่มได้ภายหลังนะครับ เมื่อเลื่อนลงมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูป ข่าวสารกิจกรรมนะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนเองอัตโนมัตินะครับ ประมาณ10 วิ ถ้าไม่เปลี่ยนเราก็คลิกลูกศรได้นะครับ เดินหน้าครับ หรือจะคลิกย้อนกลับไปก็ได้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเป็นรูปผลงานภายในสำนัก อันนี้เราก็จะเอาล่าสุดมาแค่ โชว์หน้าเว็บแค่สาม หัวข้อ3รูป ลงมาให้เป็นสาระความรู้นะครับ ที่เรา ได้โพสต์เข้าไปนะครับ ด้านล่างจะเป็นลิงก์ โชว์ สำหรับ visitor นะครับ เป็น stat นะครับ เก็บ stat เก็บสถิติเว็บไซต์นะครับ ส่วนขวามือ ก็จะเป็นลิงก์ไปเว็บไซต์หน่วยงานข้างนอก ถ้าเราคลิกไปปุ๊บ ก็จะลิงก์ไปข้างนอกนะครับ อันนี้ลิงก์เป็นแบบรูปภาพ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลิงก์แบบ เทค แล้วเราคลิกไปปุ๊บเรดาร์ตรวจอากาศก็จะมาที่ เว็บไซต์ของกรมนะครับ ตรวจอากาศด้วยเรดาร์นะครับ ส่วน อันนี้จะเป็นเมนูของสำนักเครื่องมือนะครับ อันนี้เราจะเพิ่มได้ทีหลังนะครับ อันนี้ใส่ไว้แค่ สำคัญสำคัญก่อน ก็จะมีวิสัยทัศน์ภารกิจ ของหน่วยงานนะครับ เมื่อกี้เข้ามาก็จะมีนะครับ อันนี้เราเพิ่มได้ทีหลังแก้ไขได้นะครับ โครงสร้างของหน่วยงาน ก็จะเป็น แผนผังขององค์กรนะครับ ของสำนัก เรามาลองดูนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อความว่าภายในสำนักมีหน่วยงานอะไรบ้างนะครับ ก็ลองคลิกแผนผังขององค์กร คลิกไปที่ผู้อำนวยการสำนักนะครับ ปุ๊บ ก็จะไปที่หน้าผู้อำนวยการครับ นี่ก็เป็นพ่อผู้เวียงครับ รักษาการนะครับ ปุ๊บ แล้วแบ็กกลับไป สมมติเราคลิกมาที่ส่วนต่างๆหน่วยงานภายในส่วนมาตรฐานเครื่องมือ คลิกไปนะครับปุ๊บ ก็จะเป็นรูป อันนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่ายังไม่ได้ขอรูปเข้ามาต้องขออนุญาตก่อนครับ เป็นรูปของ เจ้าหน้าที่นะครับภายในส่วน ปุ๊บแล้วก็มีหน้าที่รับผิดชอบอะไรอันนี้เราแก้ได้นะครับเราใส่เพิ่มเติมได้ที่หลังแก้ได้หมด เราคลิกไปที่รูปผมนะครับปุ๊บ ก็จะไปลิงก์ไปอีกหน้านะครับ รูปของ อยู่นี่ฮะก็เป็นชื่อตำแหน่งสังกัดอะไรเงี้ยเราก็แก้ไขได้หมดนะครับ จากนั้นเราก็มาดูหน้าของ อีกเมนูหนึ่งคือข้อมูลติดต่อแผนที่ คลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเป็น ข้อมูลติดต่อแผนที่ สถานที่ตั้งที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์เลยนะฮะอีเมล แล้วก็ลิงก์ไปที่แผนที่ของ Google นะครับ ลูกศรเขียวนี่คือที่อยู่ของกรมอุตุและลอง เผื่อขยายได้นะครับเผื่อใครจะเดินทางมา ขยายได้ครับ ขยายไปอีกครับปุ๊บ เป็นแผนที่นะหรือจะดูแบบดาวเทียมก็ได้ครับ ดูแบบภูมิประเทศอะไรอ๋อแต่อันนี้ผมทำใส่ในแผนที่ไปนะครับถ้าดาวเทียมก็ได้แต่มันจะช้าหน่อยครับ default ใส่เป็นแผนที่ไว้ครับตัวนี้ก็ลิงก์มาจาก Google ต่อไปก็ นี่คือเมนูหน่วยงานภายในครับ ถ้าเราคลิกมาที่ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ครับ จะมีแต่นี้ยังไม่ได้เพิ่มรูปครับเดี๋ยวจะเพิ่มทีหลังนะครับ ก็มีฝ่ายบริหารงานทั่วไปมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรเงี้ยข้อมูลพวกนี้เราแก้ไขได้ครับ ทีนี้เราก็มาดูหัวข้อ ด้านบนนะครับเป็นแคตตาล็อกก็คือเราคลิกไปที่ข่าวสารกิจกรรม ก็จะรวมนะครับข่าวสารกิจกรรมต่างๆนะครับเรียงนะครับล่าสุดก็จะอยู่ข้างบนนะครับ ก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับถ้าเราคลิกไปดูนะครับปุ๊บ คลิกที่รูปก็ได้นะครับหรือคลิกที่หัวข้อก็ได้ครับก็จะเป็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คอมเมนต์ก็คือ ใช้ Facebook นะครับ เพราะทุกคนส่วนมากจะมี Facebook เยอะแล้วคือเป็นการกรองโดย Facebook นะครับเพราะถ้าให้คอมเมนต์เอง ขี้เกียจไม่ค่อยมีเวลามานั่งตรวจทานนะครับ ครับแล้วก็เพิ่มความคิดเห็นไปครับพิมพ์อะไรก็ได้ครับ ปุ๊บทดสอบ แบบนี้ครับแล้วเราก็แสดงความคิดเห็น กดปุ่มปุ๊บก็จะมีหน้าต่างโผล่มาให้เรา ล็อกอินเข้า Facebook นะครับ พอเราอินเข้า Facebook ปุ๊บ กดเข้าสู่ระบบปุ๊บเราก็สามารถ โพสต์ได้นะครับอันนี้ไม่ยากนะครับ ก็จะหน้าตาเป็นแบบดังนี้นะครับข้างล่าง อันนี้เป็นผมโพสต์อันนี้ก็มานัสวีนะครับ นี่แล้วก็ ถ้าเราจะย้อนกลับไปหน้าเดิมแล้วก็กด back จะกลับไปหน้าเดิมนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็น แคตตาล็อกสาระความรู้นะครับ ก็จะมีอันย่อยคือเครื่องมืออุตุนิยมวิทยาข่าวเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเราคลิกตรงสาระความรู้นี่ก็จะเป็นรวมทั้งหมด ถ้าคลิกย่อยมาก็สมมติเราคลิกเกี่ยวกับ เครื่องมืออุตุนิยมวิทยาปุ๊บคลิกเข้าไปนะครับก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับพวกเครื่องมืออุตุนิยมวิทยาครับ ส่วนนี้ก็เป็นผลงานหน่วยงานกันเหมือนกันนะครับ ผลงานงานนั้นนี้สมมติจะเป็นผลงานของ ส่วนมาตรฐานเครื่องมือนะครับ ส่วนเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับในส่วนอื่นยังไม่ได้เขียนนะครับ ก็เลยยังไม่โชว์ นี่เรามาดูส่วนเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ คลิกเข้าไปนะครับ ก็เป็นผลงานซ่อมพวก Air Watch พวกอะไรพวกนี้ฮะก็เอามาโพสได้นะครับ ใครมีรูปมีอะไรก็ ส่งมาที่คณะทำงานนะครับ เว็บไซต์ ของสำนักเดี๋ยวเราจะเอาลงให้นะครับ นี่ก็ลองดูนะครับ สมมติ คลิกก็งานต่อก็ได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ มีรูป มี ข้อมูล มีรูปนะครับ ให้ดูนะครับ ก็เช่นเดิมครับ คอมเมนต์ได้นะครับ ครับคลิกรูปให้ขยายใหญ่ได้นะครับ ก็จะเป็นนี้แล้ว back กลับไป ครับ ส่วนด้าน ล่างนี่คือเป็นเนื้อหาล่าสุดนะครับ ก็จะรวมหัวข้อประมาณ4หัวข้อ หรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ผมใส่ไว้4หัวข้อนะครับ ก็จะมาโชว์ครับเนื้อหาล่าสุดของที่เราโพสต์ไป นี้มาเมนูดาวน์โหลด ดาวน์โหลดก็จะเป็น ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์พวกฟรีแวร์ต่างๆนะครับ คลิกที่รูปก็ได้ คลิกที่หัวข้ออะไรคลิกอ่านต่อก็ได้นะครับ ก็จะเข้าไปเมนูดาวน์โหลดก็เขียนข้อความนิดหน่อย ถ้าจะดาวน์โหลดก็ คลิกตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดได้จากล่างนี้ก็คลิก ลองดูนะครับ ดาวน์โหลดฟอนต์ไทยสารบัญ อันนี้ผมใส่ไว้อันเดียวนะครับ คือดาวน์โหลดฟอนต์ไทยสารบัญครับ คลิกปุ๊บ เรื่องนี้ pop up มาให้เราดาวน์โหลดกด save เข้าเครื่องแล้วครับ อันนี้ผมโหลดไปแล้วผมก็เลย cancel ครับ ต่อไปก็เป็นแคตตาล็อกคลิปวิดีโอครับแล้วกดเข้าไปครับ ก็จะรวมคลิปวิดีโอครับ ต่างๆ สมมติลองสักอันหนึ่งครับ อันนี้ก็ เป็นรูป default นะครับ เพราะคลิปวิดีโอมันไม่มีรูปครับ แต่จะใส่ก็ได้ครับ แต่ผมทำ default ไว้ครับ แล้วคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นคลิปวิดีโออันนี้ผมลิงก์มาจากYouTube กด play ก็จะ play นะครับ ครับ ลิงก์มาจาก YouTube
Avoid placing the rain gauge beneath trees, next to your home, or other structures.
ก็ คอมเมนต์ได้เหมือนเดิม เมนูต่อไปก็เป็นเมน
Measure the rainfall as soon as possible after a rain to avoid loss from evaporation.
ู กลับมา เมนูต่อไปก็เป็นเมนู search ก็ search ข้อมูลภายในเว็บนะครับ สมมติ search คำว่า rain gauge ขอโทษนะพอดีภาษาไทย RAIN rain gauge ครับ คลิกรูปค้นหา ก็จะได้ออกมาเป็นข้อมูล เกี่ยวกับ rain gauge นะฮะ แต่บางทีถ้าเราคำเราถ้ามันคลุมเครือมันอาจจะขึ้นมาเยอะนะครับ ถ้าเราคลิกถ้าเรา search ภาษาไทยนะครับ บาโรมิเตอร์ บาโรมิเตอร์นะครับ ก็จะได้ข้อมูลเกี่ยวกับบารอมิเตอร์ในเว็บนะฮะไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอเป็น สอบเทียบผลงานอะไรเป็นข้อมูลนะเกี่ยวกับบารอมิเตอร์อันนี้มานะครับ ส่วนอันนี้สีส้มๆนี้ก็คือ RSS feed คลิกไว้ครับปุ๊บ จะอันนี้ก็เป็น feed ของ เบราว์เซอร์สำหรับอ่าน feed นะฮะเอาไปทำลิงก์ไปเว็บอื่นได้ หรือใช้พวก FeedBurner ก็ได้นะครับอ่าน ถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องพวก RSS feed ก็ กดตรงนี้ได้ครับ Learn more about RSS feed แบ็กกลับไป ครับ ก็ นี่ฮะกดไปที่เมนู โลโก้ข้างบนขึ้นไปหน้า home นะฮะ ก็หลักๆก็จะหน้าตาเว็บก็จะประมาณนี้ครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างพัฒนานะครับ ซึ่งเราก็จะค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ การทำงานก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ ที่ได้ เข้ามาชมนะก็ขอให้เข้ามาคอมเมนต์กันได้ครับ ใช้ Facebook คอมเมนต์ครับ ก็ จบแค่นี้นะครับ